สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทุกคนมาเก็บผักอีกหนึ่งชนิดนะคะ ผักชนิดนี้เขาก็เรียกว่าภาษาคนทั่วโลกเขาก็เรียกว่าเมเบิลนะคะ แต่ที่สวีเดนเขาเรียกว่า lönn นะคะหมวยก็จะพาทุกคนมาดูเลยว่าลักษณะเขาจะเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นสถานที่เก่าที่หมวยเคยเก็บ kirschkål นะคะ Kirschkål ก็อยู่ด้านล่างนะทุกคน ด้านล่างเนี่ยเนาะ ตอนนี้เขาก็เริ่มโตขึ้นมากแล้วทุกคน เริ่มเนี่ยใบเริ่มใหญ่มาก kirschkål นะแต่ก็ยังกินได้ค่ะ แต่วันนี้หมวยจะไม่เก็บ kirschkål นะคะหมวยจะมาเก็บนี่ทุกคน นี่เลยเมเบิลค่ะ นี่คือต้นของเมเบิลนะคะ หรือภาษาคนสวีเดนเขาเรียกว่า lönn นะคะ นี่คือดอกเมเบิลเนี่ยกำลังออกสวยเลยทุกคน เอาไปทำเป็น คนไทยก็จะเรียกมันคล้ายๆ เอาไปดองเป็นผักกุ่มได้นะคะ ทุกคน วันนี้หมวยก็จะเก็บไปเลย เอาไปทำอาหารกินนะคะโอ้ยสวยมากเลยทุกคน เก็บไปเลยค่ะ เก็บตรงยอดตรงดอกเขานะคะช่วงตอนนี้อ่ะเขากำลังสวยๆกินได้ค่ะทานได้นะ เพราะว่าอีกสักพักนึงก็จะเริ่มแก่พอแก่ปั๊บก็จะกินไม่อร่อยนะคะ มันก็จะเหนียวเหนียวเนาะ ก็เหมือนผักนะคะ แก่แล้วก็จะไม่อร่อย ที่เขาเพิ่งออกมาใหม่ๆอย่างเงี้ยกำลังทานเลยนะทุกคน นี่เลยผักเมเบิลผักกุม คนไทยเรียกผักกุ่มนะ แต่หมวยเห็นทางอเมริกาเขาเรียกว่าเมเบิลนะคะแต่คนสวีเดนเรียกผักอะไรต้น lönn ค่ะ ต้น lönn นะคะ lönn ต้นเขาส่วนมากจะต้นใหญ่ๆนะทุกคน ใหญ่ๆแล้วเนี่ยตอนช่วงหน้าสปริงอย่างเงี้ยเขาก็จะออกเนี่ยออกยอดออกดอกมาอย่างนี้นะคะ ทุกคน โอ้ย นี่เลย เนี่ย ลักษณะดอกนะทุกคน เห็นไหมคะ ดอกเขากำลังน่ากินเลยค่ะ อ่อนๆเนี่ย เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ หรือเอาไปทำอะไรอะทอดใส่ไข่ก็ได้ ก็อร่อยนะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บไปค่ะหมวยชอบนะชอบกินมากเลย ปีที่แล้วก็เก็บทานดูเหมือนกันนะคะ มันก็ส่วนมากยอดเขาก็อยู่สูงๆกันทุกคน สูงเนาะ นี่เลยเมเบิล Du har smakat den här, det jag va? Förra året.
Ja.
Ja. Kommer ihåg hur det smakar?
Nej.
<laughs> หมวยถามฉัน เธอปีที่แล้วเธอก็ชิมกับฉันไม่ใช่เหรอ ใช่เขาบอก แล้วเธอจำได้ไหมว่ารสชาติเขาเป็นยังไง เขาบอกเขาจำไม่ได้ อ๋อ
Vad gjorde man med? Friterade de där eller?
Ja, jag gjorde omelett typ med dem också och sen äter som det är också.
Ja, just det.
Men man kan göra allt annat och typ vad heter det? Paj kanske?
Mm.
Man kan ha de här istället för spenat då kanske då.
Spenat.
Ja, men istället pajspenat, ja.
I paj? Mm.
Inte bästa din favorit kanske.
<laughs>
<laughs> นะ ดอกสวยมากเลย เก็บไปเยอะๆ อร่อยชอบ แต่วันนี้จะไม่ได้เก็บไปดองนะคะ จะเก็บไปทานแบบเนี่ย รู้สึกเอาไปทานกับน้ำพริกดีกว่า ดอกสวยๆ Så, nu ska du plocka, älskling.
Nej.
Jo.
Nej, plockar du nu.
<laughs> หมวยบอกให้แชนเขาเก็บ เขาไม่ยอมเก็บไหม บางยอดเขาจะมีแมลงติดอยู่นะ ดูหน่อยนึงนะคะ เนี่ย คนไหนที่มีต้นแบบนี้นะคะ ก็ลองไปเก็บทานดูได้ค่ะ เมเปิลหรือคนอยู่ประเทศสวีเดนก็คือต้น lönn นะคะ ต้น lönn ตอนนี้กำลังออกยอดออกมาออกดอกออกมา กำลังกินเลยค่ะ เก็บเก็บเมื่อกี้ได้ยินเสียงนกหัวขวานนะ Hackspett วะ
Ja.
อ๋อ นกหัวขวานที่สวีเดนเนี่ยเยอะอะทุกคน เอาเก็บต่อเก็บต่อบางต้นสูงมากเลยทุกคน เก็บไม่ถึง เขตใกล้ๆบ้านหมวยอ่ะนี่ อันนี้อยู่เขตแถวที่ทำงานนะคะ ต้นมันจะเตี้ยหน่อยเนาะ <laughs> ก็จ้องประจำเวลาทำงานนะ เอ๊ะมันออกหรือยัง ออกหรือยังอะไรเงี้ย พอมันเริ่มออกแล้วหมวยก็เตรียมจุดมุ่งหมายที่จะมาเก็บไปกินเลยค่ะ อร่อยดีนะ มันรสชาติแบบมันๆนะทุกคน ถ้าเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกอะนะ มันๆ อร่อย ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา9 โมงเช้านะคะ 9 โมงเช้า มาเก็บผักไปตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เมเปิลดอกกำลังสวยๆเลยทุกคน
Vuxit mycket nära kirskålen som var sist.
Ja, faktiskt. De är ganska solläge den här stället.
Ja.
Varmt och skönt den här hörnan. Växer de bra. Magen skriker.
Ja, hungrig.
Ja, har inte ätit frukost än.
Nej.
<laughs> หมวยบอกท้องร้อง ยังไม่ได้กินอาหารเช้าเลยเช้านี้ ออกมากันเลย ชวนแชนมาด้วยมาเป็นตากล้องให้อะ <coughs> เก็บเองถ่ายเอง ไม่สะดวกนะก็เลยต้องชวนลูกพี่มาด้วย อ่ะ เนาะใช่ไหมลูกพี่ Jag sa jag svårt att filma sig själv och prata samtidigt.
Ja.
Då frågade jag dig om du ville hänga med. Mm.
En mygga i hår.
Mygga på mig?
Jag sitter på jacka.
Mm.
Stor de är i år de.
Myggen?
Ja.
Ja. Då kommer bli myggår i år då kanske. Kanske. โอ้ย ท้องร้องอีกแล้ว ข้าวแล้ว กลับบ้านจะไปกินกาแฟ กาแฟขนมปังก่อนนะมื้อกลางวันแล้วค่อยมาชิมผัก เมนูผักเมเปิลวันนี้ อร่อย เก็บไปเยอะๆชอบกินนะ รสชาติเขาก็ จะบอกยังไงอ่ะมันก็ไม่ได้มีรสชาติอะไรมากๆเหมือนว่ามันมันอ่ะนะ <laughs> มันอร่อยดี ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย เอาไปทอดใส่ไข่กินกับน้ำพริกกะปิก็ได้ แล้วก็ไปทำเมนูอะไรอีกอะ เมนูพายก็ได้อะ เนาะ เราก็ เอาไปดองก็ได้ แต่ ยังไม่แน่ใจถ้าดองคือต้องมีเยอะๆนะทุกคนต้องเก็บไปเยอะกว่านี้อ่ะ เดี๋ยวให้เขาโตอีกสักหน่อยนึงหมวยอาจจะเก็บไปดองดู อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะเขาคงจะดอกใหญ่กว่านี้ผมว่านะ กำลังดองได้เลย โอเค เนี่ยทุกคนดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆลักษณะดอกเขา นี่เลยคือลักษณะดอกเมเปิลนะคะ สีสวยค่ะสีสวยมากเลยกำลังน่าทานอยู่ตอนนี้ ใครอยู่โซนยุโรปอะหมวยคิดว่ามีนะ เกือบ ยุโรปกลางยุโรปเหนือน่าจะมีนะคะ โอเค นี่เลยค่ะ โอเคค่ะ นี่เราก็เก็บได้มา เนี่ยตะกร้าหนึ่งนะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ สวยๆเลยน่าทาน เดี๋ยว เราก็ไปดูอีกทีนึงนะคะ ว่าหมวยจะทำเป็นเมนูอะไรทานดีเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของหมวยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หมวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ